เออ น้อง อ้าวมีอะไรเหรอพี่ พี่ได้ข่าวว่ามีแข่งวิ่งน่ะ พี่เข้ามาก่อนสิ โอเค แข่งวิ่งเหรอ ใช่แข่งวิ่งของเต่าน่ะ พี่อยากไปดูมากๆเลย หนูก็อยากไปดูนะ งั้นน้องต้องรีบไปแล้วแหละ มันมีอยู่แค่ เที่ยงถึงบ่ายสามเองนะ เราต้องรีบไปแล้ว อ๋อ นี่หนูตื่นตั้งเก้าโมงแล้วนะ ใช่ใช่ งั้น เออแม่เตรียมแซนด์วิชไว้ให้น้องบนโต๊ะแล้วนะ รีบไปกินเถอะ จ้า สวัสดีค่ะแม่ อ๋อ สวัสดีจ้ะทาเลซ่า เออแล้วพี่ไม่กินข้าวเหรอ พี่กินเสร็จแล้ว เออ วันนี้หนูกินแซนด์วิชเหรอคะ ใช่จ้า ว้าว น่าทานมากๆเลย อืม กินหมดแล้ว ไปดู ไปดูการแสดงดิ การแสดงอะไรเหรอ อ้าว ก็แข่งวิ่งไง จริงสิ ก็พี่พูดการแสดงหนูก็งงเลย เฮ้อ แข่งวิ่งเลยเหรอจ๊ะ อ๋อ พอดีพี่ชวนหนูไปดูแข่งวิ่งของเต่านะคะ โอ้ จริงเหรอจ๊ะ แม่ก็อยากไปนะ แต่ แม่ คงไปไม่ได้แล้วแหละ งั้นหนูไปกับพี่นะคะ จ้า พี่เรารีบไปกันเถอะ ไป คุณค่ะ คุณเข้าผิดทางนะคะ เออ ขอโทษค่ะ เราไปนั่งกัน เริ่มแข่งได้ โอ้ เริ่มแล้วเอือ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  เอือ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  เอือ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  เอือ ทุกคน
แทนพอแล้วค่ะ
ทุกคนดีมาก ทุกคนเข้าไปพักได้ เราจะประกาศผลกันตอนเที่ยง เอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อเอื้อเอื้อ มีกล้องอยู่ตรงนั้นกรรมการจะดูอยู่ โอเค ท่านผู้ชม โปรด เอ่อ ทางด้านซ้ายจะมีการซื้ออาหาร และแจกจ่ายพวกน้ำนะคะ เชิญไปซื้อได้ค่ะ และสักครู่ค่ะ ตอน บ่าย อีกครึ่งชั่วโมงเราจะประกาศผลค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เออ เออ เอาน้ำขึ้นไปกินกันเถอะ ใช่ใช่ เอาน้ำขึ้นไปกินกัน เราไม่ได้เอาน้ำมา ประกาศประกาศ โอ้ เราจะมาประกาศผลกันที่ลานกว้าง เดินตรงซ้ายไป และจะแจกจ่ายแผนที่กัน ทำไมเขาประกาศงงๆเนาะ จริงสิ แต่เขาบอกจะจ่ายแจกแผนที่อืมโอเคนี่ค่ะ คือแผนที่ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ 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 เอ่อ เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ ตามแผนที่เลยค่ะ เราแผนที่มาดูกันเถอะ อืมอืมอืมโอเคเข้าใจแล้ว อืม เก็บกัน <sighs> ไปซื้อน้ำกินกันเถอะ อืม โอ้ย รับอะไรดีคะ เอ่อ ขอเป็นน้ำ ขอเป็นน้ำหนึ่งขวดค่ะ นี่เลยค่ะ ยี่สิบบาทค่ะ
อาจจะไปวันพุธบ่าย
นี่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ไปไหน
ไปกัน
ที่เดิมไปแหละอู่ตะเภาเนี่ยสุดอะไรเนี่ย อาจจะวันพุธบ่ายไป
ฮะเขาไปไหนกันหมดแล้ว จริงสิ เฮ้อตามแผนที่ไปเลย ไป ไปกัน